โหวตนายกรอบ2ชวนเห็นใจวันนอร์ต้องโยนสภาตัดสินใจเรื่องโหวตพิธาซ้ำเหตุฝ่ายกฎหมายเห็นต่างขอรอประธานนัดสัปดาห์หน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS รายงานว่าในชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตประธานรัฐสภานะครับกล่าวถึงการประชุมรัฐสภาวันนี้ว่าตนติดตามตั้งแต่เช้าเห็นว่าใช้เวลายืดยาวซึ่งในการประชุมครั้งหน้าสำหรับการวินิจฉัยเรื่องการเสนอชื่อคนเดิมก็ถือว่ามตินี้จบไปแล้วดังนั้นสัปดาห์หน้าประธานรัฐสภาจะนัดประชุมเรื่องอะไรยังไม่ทราบทั้งนี้เห็นว่านายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาซึ่งทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมพยายามทำให้ดีที่สุดแต่เมื่อมีความคิดเห็นแตกต่างจึงทำให้แต่ละฝ่ายต่างพยายามแสดงความเห็นซึ่งน่าเห็นใจประธานเพราะสมาชิก750คนจึงคุมไม่ง่ายนักและในบางเรื่องก็อาจจะต้องหารือฝ่ายกฎหมายซึ่งทราบว่าฝ่ายกฎหมายก็มีความเห็นแตกต่างกันอยู่สามารถเป็นไปได้ทั้งสองด้านคือทั้งเสนอชื่อนายพิธาได้และไม่ได้แต่เมื่อมีมติออกมาแล้วก็จบไปโดยยึดตามข้อบังคับการประชุมที่ 41 แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญอยู่เหนือกฎหมายซึ่งมีสิทธิ์คิดได้ทั้งนั้น สำหรับกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าประธานรัฐสภาสามารถใช้ดุลพินิจในการชี้ขาดได้เลยนั้นในชวนก็บอกว่าต้องแล้วแต่ดุลพินิจซึ่งตนก็คิดว่าประธานพยายามยึดตามข้อบังคับและกฎหมายซึ่งก็ได้ให้ความเห็นไว้ตั้งแต่ต้นว่ามีบางฝ่ายให้ความเห็นไว้กับท่านว่าหมวดว่าด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้เป็นพิเศษซึ่งไม่ได้อยู่ในหมวดว่าด้วยข้อบังคับที่ 41 โดยเรื่องนี้มาจากการให้สัมภาษณ์ของนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาดังนั้นความเห็นที่ให้กับประธานมีหลากหลายจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจก็ตามและแต่คิดว่า ประธานเนี่ยอยากให้สภาเป็นผู้ตัดสินใจเมื่อถามว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะจบเมื่อไหร่ใช้เวลาอีกนานแค่ไหน นายชวนบอกว่าต้องถามประธานรัฐสภาและต้องรอดูว่าในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรและนัดประชุมอย่างไรเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวนะครับของไทย PBS แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS รวมถึงนะครับชวนมาติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.ด้วยนะครับ